ก็ตอนนี้อยู่ที่ ถนนซอยประชาสโมสร 52 นะครับ ก็ความสำคัญของถนนประชาสโมสรตรงจุดนี้นะครับ ในซอย 52 เนี่ยเป็นจุดที่ น้ำทั้งหมดจากในเมืองจากในเทศบาลนครขอนแก่นจะระบายมาที่ประตูน้ำที่ประชาสโมสร 52 นี่นะครับ ตะกี้เราไปดูที่เทพรักษ์3มาแล้วใช่ไหมฮะจากเทพรักษ์3นั่นก็เข้าระบบท่อหลังศูนย์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่บึงทุ่งสร้างนะครับ ตรงบึงทุ่งสร้างนั่นน้ำก็จะเข้ากระโดดเข้าคลองระบายน้ำที่เลียบกับบึงทุ่งสร้างเลียบกับถนนประชาสโมสรเนี่ยมาที่จุดนี้ครับ ตรงนี้ก็คือ คิดดูง่ายๆนะฮะมันก็จะอยู่ที่ตรงจุดที่หลังอยู่หลังหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีลองแพนกล้องกลับไปนะครับ ต้องขอบคุณคนถือกล้องก่อนนะครับ หัวหน้ามาริกานะครับ หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อยู่หลังหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีนะครับ ดูจากระดับแล้วเรายังเหลือ 3-4 เมตรนะฮะที่ขึ้นมาถึง ริมของตลิ่งด้านหลังหมู่บ้านนะฮะก็เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ได้รับรายงานว่าทางคลองระบายน้ำบึงทุ่งสร้างนั่นก็เกือบจะปริ่มอยู่ที่ตลิ่ง แต่พอมาช่วงบ่าย 3แล้วเนี่ยน้ำก็ลงมาหมดละที่นี่ก็น่าจะต่ำลงจนเหลือระดับสัก 2-3 เมตรนี่เหมือนกันนะครับ ก็ ตรงนี้คงไม่มีปัญหาอะไรก็คือสภาพการระบายน้ำเนี่ยยังระบายน้ำได้อย่างปกติอยู่นะครับ จนกว่าที่จะฝนตกหนักจริง ๆ อาจจะสักประมาณสัก70 มิลขึ้นไปสัก6 ชั่วโมงหรือ 7 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยจนคลองเราเริ่มรับน้ำไม่ไหวจริงๆ ถึงจะต้องมาสตาร์ทปั๊มน้ำตัวข้างหลังเนี่ยครับด้านหลังมีปั๊มน้ำของชลประทานตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวสีฟ้าที่เรามาติดตั้งไว้ตั้งแต่ประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับ เพื่อ standby ถ้าสมมติว่าคลองระบายน้ำ ด้านหลังหมู่บ้านเศรษฐีทุ่งเศรษฐีตัวนี้ขึ้นมาสูงมากเราก็จะทำการสูบเพื่อจะไปออกคลองพระคือทางด้านนู้นนะฮะ เราจะสูบขึ้นมาเพื่อเข้าระบบท่อแล้วก็เข้าท่อ cross ออกไป เพื่อจะไปลงไปด้านนู้น แล้วจากทางด้านนู้นนะครับ ก็จะตรงออกไปที่คลองพระคือ โดยการที่มันจะต้องไปผ่านทางหนองอีเลิงก่อนนะครับ ก็เท่าที่ดูเส้นทางนี้ยังอยู่ในสภาพปกตินะครับ ยังสามารถไปใช้เป็นเส้นทางระบายน้ำหลักของเราได้อยู่ โดยที่ น้ำที่มาก็โฟลว์ได้ดีนะครับ ดูจากที่ เห็นน้ำยังมีการไหลอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไปได้อยู่นะฮะก็อาจจะมีพวกวัชพืชน้ำผักตบชวานิดหน่อยที่ตันอยู่ตามประตูน้ำเป็นช่วงๆไป ก็เดี๋ยวทางเทศบาลก็คงจะเข้ามา จัดการในเอาออกไปนะครับ เพื่อเพิ่มให้ประสิทธิภาพการระบายดีขึ้น โอเคครับ ก็วันนี้คาดว่าคงจะไม่มีฝนตกหนักอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ในช่วงนี้จนถึงประมาณสักวันที่18 19 20เนี่ยก็อาจจะมีฝนตก เรื่อยๆทุกวัน ถ้าจังหวะที่ไม่ดีฝนตกมาก ก็จะมีการ ออกไปเผชิญเหตุแบบนี้แหละครับ ก็ต้องขอบคุณทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ขอบคุณเทศบาล ขอบคุณนายกเทศมนตรีนะครับ ก็ประชาชนก็ เฝ้าระวังแต่ก็ไม่ต้องวิตกอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ